เอาละครับก็จะมาอยู่กับ map ที่มีชื่อว่า Kaiju Universe วันนี้ผมจะมาเล่นเจ้า อืม อ่ะ มุตโตแล้วกัน ซึ่งรอสักร้อยโอ้เร็วมากเลย มาเริ่มมาเป็น skill อะไรบ้างเนี่ย skill หนึ่ง อ่าฮะ skill ที่สอง อ่า skill ที่สาม อ่า skill ที่สี่ โอ้มี skill เยอะเหมือนกันนะเนี่ย อืมเฮ้ยต้องมีกดวิ่ง อ่า ซึ่งแบบนี้ไม่ได้เล่นมานานเลยมันจะเล่นแบบผี จนลืม เฮ้ยเฮ้ย มาทำลายเมือง โอ้ โห damage ไม่รี รัวๆเลย อ่า นี่ไงตี อืม กัดกัดตีตีตี เฮ้ยเฮ้ย stamina จะหมด โอ้ หมดไวมากเลยเนี่ย ตัวนี้ stamina รีก่อนแล้วเราก็จะไปสู้กับเจ้าไกแก้นกัน เพราะว่าตีตึงมันได้โคตรน้อยเลย มาเริ่ม เย้ อย่าอย่าเย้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  เย้เย้เย้ เอ้ยโอ้ stamina มันหมดเร็ว <laughs> ไม่เมื่อกี้ผมเกือบเก็บสองนะ แต่ stamina มันหมดเร็วมาก เอา skill สักหน่อย ใช่แต่ stamina หมดเร็วมากเลย เห็นได้ข่าวว่าตัวนี้มัน damage แรงมาก ถ้าเกิดเวลเวลห้าสิบขึ้นไป เอาเป็นอะไรเนี่ย เอา อืม เอา เปลี่ยนตัวก็ได้ อะไร เร็วๆรีบเปลี่ยนตัว เออ เปลี่ยนตัวทันเว้ย อย่างนั้นเอาเอาเอา วูดู ไม่ค่อยโหด นี่มันต้องไททานัสคอง เนี่ยต่อย เฮ้ยเฮ้ยมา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  เอีย เฮ้ยเฮ้ยไม่โดนไม่โดนเฮ้ย ทุบทุบปุ๊บเฮ้ยทุบทุบทุบรัวๆทุบรัวๆ ทุบรัวๆทุบ เออ อ้าวเฮ้ย เฮ้ยกดผิด เหี้ย เออเป็นไงล่ะ <laughs> เมื่อกี้กด skill ผิดโทษต้องขอโทษด้วย เดี๋ยวกด skill สัก skill กินเฉย หึเมื่อกี้เหมือนเห็นหางตัวอะไร อม วุ้ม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  วุ้มมา เออเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เฮ้ย energy จะหมด ปุ้ม วุ้ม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  lightsaber ยาปลอม เฮ้ยเฮ้ย skill ซี พุ่มเย้มาแล้วเฮ้ยเสียเสียขวานเลย เข้ามา โอ้โหตัวนี้เวลเยอะมากจะสู้จะสู้ไหวไหมเนี่ยเวลเยอะกว่าเราอีก เฮ้ย skill ซีทุบทุบ เอ้า กดผิดเฉยเลย โอ้พลาดแล้วไง อือหือ โอ้ ไม่น่าพลาดเลย เมื่อกี้คุณคุณผู้ชมน่าจะเห็นอยู่ <laughs> เมื่อกี้กดพลาดไปกด skill สาม กดพลาดเลยไม่น่ารีบ เฮ้ย เฮ้ย damage สามหกร้อยแปดสิบ เฮ้ย <laughs> ทำไมคองสองพันสิบเจ็ดมัน damage เยอะกว่าคองสองพันยี่สิบเอ็ดวะ งงนะเนี่ย อืม ไม่ต้อง อ่ะ บโตตัวนี้หาย bug ยัง ถ้าไม่หายจะไม่จะไม่เล่นตัวนี้อีกเลย อ่า โอ้โห เกิดมา เอ้ย สกิลล่าเราน่าจะสู้ได้ว่ามันก็เวลพอๆกับเรานี่แหละ มั้งนะ มั้งนะ ไม่ไม่ใช่แน่ใจ เฮ้ย ย่อย่อยเฮ้ย สู้ไม่ถอย สู้ไม่ถอยเว้ย คิดว่าจะคิดว่ากลัวเหรอคิดว่าเป็นสกิลล่าแล้วเรากลัวเหรอนี่ นี่ นี่ไงนี่ นี่ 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 มาดิ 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 เฮ้ย stamina หมด stamina ก็หมดเร็วเกิน เฮ้ย stamina หมดเร็วไปเปล่า เฮ้ย stamina หมดเร็วไปเปล่าพวก เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ เนี่ยข้อเสียมูโต stamina หมดไวไว อุ้ย เออเอาอีกขั้นหนึ่ง โอ้เพิ่ม damage เยอะเลยนะน่ะ ซึ่งวันนี้ต้องเวลสิบให้ได้ต้องเป็นมุโตเวลสิบ อ๋อโอเค เปลี่ยนใจละ วันนี้ต้องคลองเวลสี่สิบห้าให้ได้ เฮ้ย เฮ้ย ของมาตี ของมาตีอ่ะมาตีอ่ะมาตีอ่ะ อยากมีเรื่องอ่ะ อยากมีเรื่องอ่ะ อยากมีเรื่องอ่ะเราอ่ะ อุ้ย อุ้ย หายบั๊กพอดีเลย โอ้ ขอบคุณนะเนี่ยที่ช่วยดัน ดันให้ไม่บั๊กเนี่ย ขอบคุณมากเลยเนี่ยที่ดันไม่ให้เราบั๊ก ให้ดันทำให้เราหายบั๊ก เฮ้ย นี่ไง รู้แล้วว่าจะมา นี่ไง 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 เออ สีมองเท่ง มาอย่างน้อยวันนี้ต้อง ต้อง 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 อืม ต้องของเวลสี่สิบห้า เออ ประมาณนั้นแหละ มั้งนะ จะเวลได้ไหมวะ เร็วขึ้นสักสี่สิบสี่ก็ได้อืมไม่ต้องสี่ห้าหรอกมันน่าจะนาน เพราะเดี๋ยวจะไปเรียนละ อืมเลือกสักสี่สี่ก็ได้ เฮ้ย นานไปหรือเปล่า อืมเดี๋ยวถือขวานไว้รอเลย ต้องมีอะไรให้สู้แน่ๆปาดไปทีนึง เฮ้ยตรงนั้นมีไฟเกิดขึ้น เฮ้ยไปแจมแล้วหน่อยนี่รอลาดเป็นไงล่ะ ต้องรอลาด เราเก่งลาดเหมือนกันเฮ้ยลาดลาด นี่ไง นี่ไงฟัน นี่ไงเฮ้ยโอ้ ฆ่าตัวตายเหรอเนี่ย เดี๋ยวเพิ่ม energy ก่อน เฮ้ยมันกลับมาแก้แค้นว่ะ ต้องเอาสักหน่อยแล้ว เฮ้ย เหี้ย เฮ้ยทุบทุบ ทุบ ทุบทุบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไหวไม่ไหวเฮ้ยเฮ้ยไฟไฟไฟ ขวานจงมาฟุบ มาแล้วจ้า มาแล้ว เฮ้ย ป้องกันก่อน นี่นะ ป้องกันได้เว้ย นี่ ป้ม เฮ้ย มือ เออ โอเค เวลเสียเสีย งั้น อืม ก่อนไปคลิปต้องตายสักรอบก่อน นี่นะ ไม่นะ นี่นะ เออ งั้นก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ